ย้อนอดีตทอผู้เฒ่าสมัยเด็กน้อยแล่นว่าวสิเหรอครับพี่น้องบักโอเด้งกับลูกแล่นว่าว เออเขาว่าเป็นฤดูเบิดเวียกเอา อัพเอามันขึ้นมาบาดโอ้โห มันธรรมดาตัวเดี๋ยวไหม ไอ้เฮ้ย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  อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปไหม เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาเอาเอาโอ้ย บ่รอดแล้วดิ ใส่หางอีกใส่หางอีก นี่วิถีชีวิตของไทยอีสานสปายเอ้ยจบข่าวเอาเนาะ <laughs> เอ้ยบักโอเด้งว่าวบ่ได้สัดส่วนหางเบา มีเวียกมีงานแล่นว่าว วันนี้ทอผู้เฒ่าลงมาที่กลางทุ่งนา ย้อนอดีตเมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้วสมัยที่เป็นเด็กนะครับเล่นว่าวกัน ชมกันนะครับ เป็นยังไงเอาเอาเอาไม่ขึ้นดีวะ
เกิดอาการยังวิว
ต้องปรับมัน
เหมือนมาม่าสำเร็จ
รอบ ไปฝั่งนี้เออ เอาลองดูลองดูไป ขึ้นไปฝั่งนี้ มันกินซ้ายมันกินขวา พอพอพอ ยังไม่ขึ้น ต้องปรับไหม เอาลองมาไป เออโอ้ไม่สมดุล ส่ายจัง ความสุขเล็กๆของเด็กนะครับ ทำว่าวขึ้นได้ก็มีความสุขแล้ว ติดลมบนแล้วแต่ส่ายจังเลย <laughs> โอ้ติดลมบนก็ส่ายจัดเลย หนักๆก็เอาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอ้โหลมดีจังเลยวันนี้ เอาหมุนเอาหมุนหมุน อยู่รอดไหมเอา รอดไหม <laughs> โอ้พี่ว่าวตัวนี้สนุกดีจังเลย อืมร่าเริงดีจังเลย สุดยอด เพื่อนเล่นว่าวของทอผู้เฒ่า ลมบนหนักมากครับตอนนี้ น่าจะไม่รอดแล้วต้องเอาลงแล้ว ครับครับ ลมแรง ต้องเก็บไม่เก็บไม่ได้นะครับหมุน สนุกครับสนุกครับ <laughs> ย้อนอดีตห้าสิบปี มาเล่นอีกเที่ยวหนึ่ง ก็สนุก มามาลูกมา เอากากบาทตัวเองมา
มา เดี๋ยวช่วยผม
ลงแล้วลงแล้ว มา มาเลยลูกวิ่งมาเลย มา ย้อนอดีตเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้ว ก็สนุกอีกรูปแบบหนึ่งครับเป็นเพื่อนเด็กๆปิดคลิปนี้ที่ตรงนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ